สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ สดๆร้อนๆอีกหนึ่งคันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยลูกค้าหลายท่านนะครับ น่าจะกำลังรอคอยกันอยู่นะครับ ก็ตัวรถเนี่ยได้เข้ามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยังว่างไม่มีใครจองนะครับ ใครที่สนใจจะจองคันนี้นะครับด่วนเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ รับรองว่าถ้าในเรื่องโครงสร้างนะครับ ตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เครื่องเดิมนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับรถของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ คัดคุณภาพเกรด A ให้ทุกคันแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าเป็นในส่วนของ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะฮะปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยมากโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิม รับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยก็ยังไม่ได้อ่าดูรถเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาปุ๊บพอรู้ว่ามี Camry โฉมนี้เข้ามาเนี่ย ผมรีบมาทำรีวิวให้ลูกค้าดูมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ ชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ มีในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตและก็สปอยเลอร์นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่ามีชุดแต่งให้ด้วยนะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ตัวรถสวยมากนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิมๆเลยนะครับ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ รถเพิ่งเข้ามาแตะร้านนะ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำอ่ายังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ เป็นสภาพสดๆเลยนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กปัดเงานะครับ เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ สิบหก นะครับ เป็นตัวแม็กเดิมแท้นะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นแม็กห้ารู ส่วนยางเนี่ยเป็นยางดันลอป นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ก็ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่เลยนะครับ รหัสยางคันนี้ สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับ ดอกยางนะครับ เหลือๆแบบนี้เลย ขนงงขนเงาะยังเห็นกันอยู่นะครับ ส่วนเรื่องโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คตัวน็อตต่างๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ รถสวยมากนะ เป็นรถบ้านนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะฮะ ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับ ประตูไม่มีตกนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิมๆ เสา เอ บี ซี เดิมตกแต่งด้วยขอบโครเมียมมีคิ้วกันศาสตร์ให้นะครับ กุญแจเป็น รีโมทนะครับ แต่ยังเป็นตัวดอกไขอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะฮะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ นะครับ ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทางเพชรยนต์รับประกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจโทรหาผมได้เลย ไอเพชรยนต์นะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่เนี่ยอ่าไม่ต้องรีบอ่าไม่ต้องรอเลยนะครับ ขออภัยนะ ไม่ต้องรอเลยนะครับ สามารถโทรมาจองกับผมได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ รถหายากมากๆนะครับ นานๆจะเข้ามาที ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ตัวรถโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะครับ รับประกันโครงสร้างเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถสวยมากนะครับ ตัวรถสวยมากไมล์น้อยด้วยนะคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงท้ายคันนี้เป็นโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะสำหรับคันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีสปอยเลอร์แบบปีกนกตูดเป็ดนะคันนี้นะครับ รุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม ด้านหลังมีไล่ฝ้าให้นะครับ ก็ตัวฝากระโปรงท้ายเปิดได้จากรีโมทนะครับ เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในตัวรถกัน อ่ะในส่วนของห้องเก็บของนะครับ ก็คันนี้มีในส่วนของถาดรองพลาสติกให้ด้วยนะครับ เป็นของ Camry แท้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ส่วนโครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ชัดเจน โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ คันนี้รับรองนะครับว่าสวยถูกใจแน่นอนกับราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าคันนี้เนี่ยขายแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกเมื่อไหร่นะ รถค่อนข้างหายากเลยนะครับสำหรับโฉมนี้รุ่นนี้นะครับ Camry ปีนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านล่าง กล้องสั่นผมขออภัยนะอ่ะในส่วนของด้านล่างเนี่ยเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เนี่ยมีครบถ้วนนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมทางมะพร้าวเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อนะครับ รถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆ นะครับ จุดเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวโครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ คันนี้สวยมาก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์โทรของผมแอดไลน์ได้เช่นเดิมนะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงเนี่ยผมแนะนำให้รีบมาหน่อยนะฮะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยไปไวอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Camry โฉมนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านน่าจะกำลังรอกันอยู่นะครับ กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะฮะ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ ภายในนะครับเดิมๆเลยยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับอันนี้ให้เห็นสภาพสดๆเรียวๆเลยนะครับจะเป็นสี two-tone นะครับสีเทาดำตัดกับสีเบจ นะครับเดี๋ยวรอทำความสะอาดปรับสภาพหน่อยคันนี้สวยแน่นอนรับประกันเราทำให้ราคาเท่าเดิมนะไม่เก็บเพิ่มนะครับแผงประตูเป็นโทนสีดำตัดสีเบจนะครับที่พักแขนเป็นหนังนะครับกระจกปรับขึ้นลงแบบ full auto ทั้งสี่บานนะครับมีระบบ central lock แล้วนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยปรับแบบพับไฟฟ้าเลยนะครับคันนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังเดิมโรงงานนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ส่วนไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน อ่า เจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า โล หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า โลนะครับคันนี้ไมล์แท้นะตรวจสอบได้เลย นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ คอนโซลจะเป็นสี two-tone นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ตรงกลางดีไซน์สวยงามนะครับเครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแผ่นซีดีได้หมดนะแล้วก็ Air Auto นะครับเป็นแบบ Duo นะครับสำหรับคันนี้ นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติ นะครับเปิดปิดได้นะครับปกติเลยนะครับมีปุ่มกดให้อย่างดีนะครับด้านล่างก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับเกียร์ออโต้นะหัวเกียร์เป็นหนังนะครับสภาพยังสวยๆอยู่เลย นะครับช่องชาร์จฟงชาร์จไฟ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับตรงนี้นะครบถ้วนนะครับช่องวางแก้วนะครับที่จุดบุหรี่ต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้ครบเลยนะครับก็ออปชั่นหลักๆเนี่ยค่อนข้างครบนะครับคันนี้ก็ที่พักแขนเป็นหนังนะครับสีเทานะครับมีช่องเก็บคงเก็บของให้นะคันนี้นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเดี๋ยวตัวเบาะเนี่ยทางร้านเนี่ยจัดการปรับสภาพให้นะครับได้เบาะใหม่อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เลยนะครับในเรื่องของเบาะนะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆนะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเดี๋ยวรอปรับสภาพคันนี้สวยนะครับแต่ รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าถ้ามัวแต่ให้รถปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยค่อยกลับมาดูเนี่ยรถไม่อยู่อย่างแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้โฉมนี้นะครับส่วนเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะนะครับหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวรอปรับสภาพเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวรอปรับสภาพเหมือนกันนะครับที่พักแขนนะครับตกแต่งด้วยลายไม้ที่วางแก้วด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับแล้วก็มีแอร์ตู้หลังให้แล้วนะครับสำหรับโฉมนี้รุ่นนี้นะครับช่องเก็บของทั้งสองฝั่งนะครับประตูหลังเนี่ยแผงประตูตกแต่งสวยงามนะครับตกแต่งด้วยลายไม้แล้วก็มีม่านให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นม่านแบบดึงมือนะ ด้านหลังจะเป็นม่านแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนหลังคาเดิมๆโรงงานนะครับสะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดเขียนไม่มีรอยเจิมไฟส่องแผนที่คู่หน้านะครับมีช่องวางอ่ามีช่องเก็บแว่นให้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับไฟส่องแผนที่นะครับ แยกกันเลยนะครับส่วนบอดี้โครงสร้างนะครับโอ้แน่นมากนะครับดึงไม่ออกเลยนะอ่ะมาดูกันหน่อยแล้วกัน นะครับ เม็ดอาร์ตข้างประตูนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆแท้ๆเลย นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะฮะ รถสวยมากนะครับ รถสวยมาก คันนี้รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ตัวรถสวยๆ บอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆเลย โอ้โห แน่นมากนะฮะ แน่นมากเลยนะ รถไม่เคยถูกถอดเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ ผมก็ไม่อยากถอดเยอะนะครับ เดี๋ยวเสียทรงเนาะ ประมาณนั้นเลยนะครับ เนี่ยโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ชัดเจนนะครับ รถสวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยโทรสอบถามด่วนเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันเก้าจุดสิบ คันนี้นะฮะ รถสวย โครงสร้างเดิมๆแท้ๆเลย รถบ้านนะครับ คันนี้สวยมากนะอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันต่อเลย นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ สิบหก วี นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบเดิมโรงงาน สองพัน ซีซี นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะฮะ อ่า สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ สังเกตได้ว่าเครื่องยนต์นิ่งและก็เงียบมากๆนะครับ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่เคยถูกผ่าไม่เคยถูกแต่งนะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ เสียงนิ่งเงียบปกติมี เอ บี เอส ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ห้องเครื่องเดี๋ยวรอปรับสภาพหน่อยนะฮะ รอปรับสภาพหน่อยรถเพิ่งเข้าร้านนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ คันนี้ก็ต้องบอกว่าสภาพเดิมๆเลยนะครับ ที่เพิ่งแตะร้านยังไม่ได้เก็บงานนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ปี หกห้า นะครับ เดือนพฤษภาคมนะ โอ้ แบตเตอรี่เดือนนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆพร้อมใช้งานเลยนะ คันนี้สวยมากนะครับ เบ้าชงเบ้าโช้ค จุดเม็ดอาร์ตเดิม โครงสร้างเบ้าโช้คเดิม ตัวน็อตไม่มีรอยขยับนะ จุดเม็ดอาร์ตแต้มอยู่ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับ คานด้านในตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมนะ ตัวน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยถูกถอดถูกไขนะ ไม่เคยถูกถอดถูกไขนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิม จุดเม็ดอาร์ตชัดเจน โครงสร้างเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ แท้โรงงานนะ คันนี้สวยมากนะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันเก้าจุดสองพันสิบ นะครับ สองพันเก้าจุดสองพันสิบ นะครับ ราคานะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะฮะ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถบ้านประวัติสวยๆ ไมล์แสนสี่หมื่นโลนะครับ รถสวยมากนะครับ ปี สองพันเก้าจุดสองพันสิบ นะครับ ราคานี้เนี่ย กับบอดี้โครงสร้างขนาดนี้นะครับ รับรองว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันเก้าจุดสองพันสิบ นะครับ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยโทรสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้เลยนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิด เก้าโมงเช้านะครับ ถึง หกโมงเย็นทุกวันทำการนะครับ สำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ